กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ เชื้อรานะครับโรคร้ายสำหรับทุเรียนเล็กเลยนะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง เชื้อรานะครับ ปีนี้นะครับเป็นปีที่แปลกนะปี 65เนี่ยคือฝนมันตกชุกมากนะครับ ฝนตกตั้งแต่เดือน 4นะครับคือเดือนเมษายันเนี่ยปัจจุบันนี้เดือน 9 แล้วนะครับ ก็คือฝนตกมาตลอดเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ทีนี้พอฝนตกชุกอย่างนี้นะครับ รับประกันได้เลยนะครับ เชื้อรามาแน่นอนนะครับ เชื้อโรคเชื้อรานะครับ คือคิดว่าช่วงนี้ หลายๆสวนก็คงจะเจอกันนะครับ เรื่องเชื้อรานะเรื่องเชื้อรานะครับ คือ เชื้อรานี่มันมีหลายตัวนะครับ มันมีหลายตัวมากเลย แต่ว่า เชื้อราที่ทำให้ทุเรียนตาย เยอะที่สุดนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะก็คือ เชื้อราตัวที่ทำให้กิ่งแห้งนะครับ ตัวที่ทำให้กิ่งแห้ง มันมาจากเชื้อราอะไรก็คือแบบมันวิชาการเกินไปนะผมจะไม่พูดนะครับ แต่โรคอาการของเขาคือ มันทำให้กิ่งอ่อนนะครับ กิ่งอ่อนกิ่งใหม่อ่ะแห้งนะครับ แห้งแล้วก็ตายไปนะ แห้งแล้วก็ตายไปนะครับ ทีนี้ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฝนตกชุกด้วยนะครับ การให้ยานะครับ ปกติแล้วเนี่ยในแปลงของผมเนี่ยผมจะใช้วิธีการป้องกันนะก็คือใช้ เชื้อ ไตโคเดอร์มานะครับมาป้องกันเชื้อรา นะครับ ก็คือไตโคเดอร์มาเนี่ยผมจะใช้ทุกเดือนนะครับ มาเพื่อป้องกันเชื้อราแล้วก็สลับกับพวกเคมีนะครับ เพื่อ ไปฆ่าเชื้อรานะครับ คือ สารเคมีที่ผมใช้นะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะก็มีพวก คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์นะครับมี เมทาเล็กซิลนะครับมีเฮกซาโคนาโซลพวกนั้นนะครับ คือผมจะใช้พวกนี้สลับกันกับไตโคเดอร์มาอยู่แล้วนะครับ ก็คือไตโคเดอร์มาเนี่ยผมจะใส่เดือนละ1ครั้งนะครับ พอช่วง15 วันเนี่ยผมก็จะสลับพวกยาเคมีพวกนี้เข้ามาช่วย คือยาเคมีนะผมจะฉีดพ่นเฉพาะ ใบกิ่งก้านต้นลำต้นนะครับ แต่ไตโคเดอร์มาเนี่ยผมจะใช้ทางดินนะผมไม่ได้ใช้ไตโคเดอร์มากับพวกใบพวกกิ่งพวกก้านนะครับ เพราะว่า ในแปลงของผมเนี่ยผมเจอเชื้อราเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่เห็นก็คือผมมีเป็น ป่ากล้วยนะครับ เพราะฉะนั้น กล้วยเนี่ยเขาก็มีเชื้อราของเขาอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในดินเราก็มีเชื้อราอยู่นะ แต่สำหรับท่านที่ปลูกเฉพาะทุเรียนโดยเฉพาะเลยอาจจะเจอเชื้อราน้อยกว่าผมนะครับ แต่ของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คือจะเป็นพวกกิ่งแห้งก้านแห้งนะครับ พวกนี้นะครับกิ่งแห้งก้านแห้ง อย่างประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย พอแตกกิ่งใหม่ออกมามันก็จะแห้งทิ้งกิ่งใบประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นผลมาจากเชื้อราเหมือนกันนะนี่เชื้อรานะครับ มันจะมีอยู่2ส่วนนะครับ ก็คือจะเป็นผลมาจากเชื้อรากับเพลี้ยนะครับ แต่ว่าอย่างเงี้ยก็คือตามกิ่งที่แห้งเนี่ยมันมีขุยขาวๆอยู่นะครับ ก็คือเป็นเชื้อราครับ แต่ถ้ากิ่งที่แห้งไปไม่มีขุยขาวๆเนี่ยคืออาจจะเกิดมาจากเพลี้ยนะเพลี้ยกัดกินน้ำเลี้ยงนะแต่ของผมเนี่ยผมเจอเยอะนะครับ เรื่องอาการกิ่งแห้งนะ เพราะฉะนั้น ไอเชื้อราตัวนี้มันจะเข้าไป ทำให้กิ่งแตกนะครับ ถ้าท่านเจอกิ่งที่มันมีปริแตกขุยสีส้มๆอย่างนั้นใช่เลยนะครับ อันนั้นเป็นเชื้อรากิ่งแห้งนะครับ มันจะเป็นขุยกลมๆสีส้มๆนะครับ เล็กๆนะครับ ถ้าต้องสังเกตนะครับ มันจะอยู่ตามกิ่งใกล้ๆลำต้นนะครับ ก็จะอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับ บริเวณประมาณนี้แหละ บริเวณประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอนะ โดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ ช่วงนี้ฝนมันเยอะนะ ผมเองก็ไม่ค่อยได้เข้ามาฉีดยา ป้องกันนะครับ หรือว่าไม่ได้ค่อยได้เข้ามาใส่ไตรโคเดอร์มานะอย่างเนี้ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันตกแบบ แทบทุกอาทิตย์เลยนะครับ เว้นช่วงเว้นก็คือเว้นเฉพาะช่วงเช้านิดหน่อยนะครับ พอช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยก็ตกกลางคืนก็ตกทุกคืนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้ามาฉีดยาเนี่ยมันก็เลย น้อยลงนะครับ ทั้งยาฆ่าเชื้อราทั้งยา กันแมลงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเจอปัญหาในแปลงของผมนะ เจอปัญหาเรื่องเชื้อรากับโรคแมลงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดพ่นหรือบางวันนะครับ เข้ามาฉีดเห็นตอนเช้ามันมีแดดออกมานะครับ เข้ามาฉีดยา สัก 2-3 ชั่วโมงฝนตกลงมาครับ ก็เรียบร้อยครับ ยาเราก็หมดฤทธิ์ โดนฝนชะล้างไปแล้วนะ แม้ว่าเราจะใช้สารจับใบก็ตามนะครับ คือ ประสิทธิภาพโดยส่วนใหญ่มันจะลดลงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าฝนมันได้ชะล้างออกไปนะ เพราะฉะนั้น ก็จะเจอปัญหานะครับ เรื่องโรคเรื่องแมลงนะครับ อย่างเห็นไหมใบ อย่างใบอ่อนผมนะครับ ก็บางใบก็ไม่ได้สวยงามนะดูสิ ใบนี้นะครับ อันเนี้ยแล้วก็ที่ผมบอกว่าเรื่องเชื้อราเห็นไหมครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างใบเนี้ยมีเจอแมลงมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีถ้าท่านเห็นนะท่านดูดีๆมันจะเป็นจุดสีเหลืองๆอยู่ที่ใบเห็นไหมครับ นี่คืออาการที่ทุเรียนเขา กินเชื้อรานะครับ คือรากเขากินเชื้อราเข้ามานะครับ แล้วก็ใบตัวนี้มันเป็นใบที่เริ่มสะสมอาหารนะครับกำลังจะสะสมอาหาร คือมันเป็นเพสลาดกลางสุดแล้วนะครับ แล้วมันเริ่มสะสมอาหาร เพราะฉะนั้นรากเขาก็จะกินเชื้อรานะครับ แล้วก็มาสะสมที่ใบเห็นไหมครับ ใบก็จะเป็นจุดเหลืองๆประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นใบที่มีเชื้อรานะ อย่างนี้นะครับ ใบนี้ไม่มีนะครับเห็นไหม ใบนี้ก็ไม่มีนะครับมันจะไม่ได้เป็นทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ มันอยู่ที่ว่ารากส่วนไหนนะครับ นี่เห็นไหมชุดนี้ก็สวยดีนะครับ ไม่มีเชื้อรานะ คือ ให้สังเกตที่ประมาณใบเพสลาดนี้นะครับ อย่างเงี้ยคือเชื้อราในดินเราค่อนข้างเยอะแล้วนะ นี่ชุดนี้ก็ไม่มีนะครับ ชุดนี้ก็สวยดีนะครับ ใบสวยดีนะครับ ชุดนี้ก็ยังไม่มีนะ แต่ว่าชุดนี้ชุดก่อนหน้านี้เขาก็เริ่มมีบ้างนะครับ มีบ้างนะใบเหลืองๆนี่อาจจะนี่พวกเชื้อรานะครับชุดนี้ก็ไม่มีนะ ก็คือ เราก็ต้องสังเกตดูนะครับ ใบทุเรียนของเราเนี่ยอันนี้ก็เริ่มมีบ้างนะครับ เริ่มมีบ้าง เริ่มเป็นจุดด่างๆเห็นไหมอันนี้ก็ฝนตกไปเมื่อคืนนะครับ ฝนตกเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยไม่ได้ ทำอะไรเช่นเดิมครับ ก็รีบมาถ่ายคลิปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจึงเน้นย้ำว่านะครับ ควรที่จะ พ่นป้องกันไว้เลยนะครับ ดีกว่าแก้นะ คือช่วงหน้าฝนโอเคเลยมันอาจจะฝนตกมันอาจจะลดประสิทธิภาพ ของยา ของเราลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องถี่ขึ้นนะถี่ขึ้น อย่างเคมีก็ ปกติแล้วผมจะใช้เวลา7 ถึง 10 วันนะครับ7 ถึง 10 วันในการฉีดพ่นนะแต่ถ้าเป็นช่วงฝนตกเนี่ยเราต้องขยับเข้ามานะครับ แต่ผมเองก็ไม่ได้ค่อยได้มีเวลาเข้ามาฉีดนะครับ ก็เลย ยังคงที่ ระยะเวลาเดิมอยู่นะครับ7 ถึง 10 วันมันก็จะเจออาการแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ควรจะขยับเข้ามานะครับ ถ้าช่วงที่ฝนตกบ่อยๆหน่อยอ่ะ คืออาจจะเข้ามาเป็น 5 วันนะครับ3 วัน 5 วันเข้ามาฉีดครั้งหนึ่งดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างของผมเองเนี่ยผมก็เจอปัญหาแล้วว่าถ้าเราคงระยะเวลาที่7 ถึง 10 วันอยู่ตลอดเนี่ยมันก็จะเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ เพราะว่า รากทุเรียนเขาหากินตลอดเวลานะครับ พอ เขาไปกิน เชื้อราขึ้นมา มันก็จะแสดงอาการให้เราเห็นนะครับ คือ ทุเรียนเนี่ยมันต้องดูอาการนะ มันต้องดูอาการนะครับ มันจะมีแสดงอาการออกมานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่ผมเจอเนี่ยเมื่อหลักๆเลยจะเป็นใบนะ มันจะออกทางใบก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาพอออกทางใบถ้าเราไม่รีบแก้ไม่รีบป้องกันเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปกินกิ่งนะครับ คือใบเนี่ยใบมันเริ่มมีเชื้อราขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่รีบป้องกันไม่รีบแก้เนี่ย เดี๋ยวกิ่งมันจะแห้งไปเลยนะครับ กิ่งมันจะแห้งแล้วมันก็จะทิ้งส่วนมากก็มันจะทิ้งปลายกิ่งไปนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย มันจะทิ้งปลายกิ่งไปนะครับ แล้วเราก็ต้องมาแก้นะครับ มาแก้ใหม่มันก็จะออกแตกยอดออกมาใหม่นะ แต่ว่า ไอยอดอันเก่าอ่ะมันทิ้งไปเลยนะครับ คือมันแห้งไปเลยนะเนี่ยประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้คือเราต้องรีบ แก้ไขนะครับในเรื่องของเชื้อรานะเพราะอย่างที่ผมพูดไปนะครับ เชื้อราเนี่ยเป็น ตัวการทำให้ทุเรียนเล็กเนี่ยตายเยอะที่สุดนะครับตายเยอะที่สุด คือก่อนหน้านี้นะครับ ผมบอกเลยผมก็ใช้แต่ไตโคเดอร์มานะ ผมใช้แต่ไตโคเดอร์มาแล้วมันเอาไม่อยู่ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับในแปลงผมเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อราเยอะกว่าแปลงที่อื่นก็ได้ เพราะว่าผมมีกล้วยมีตะไคร้อยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ช่วงฝนตกเยอะๆเนี่ยแดดก็ไม่มีเลยนะครับ พอแดดไม่มีเนี่ยมันก็เป็นเชื้อรามันก็เจริญเติบโตได้ดีในดินอยู่แล้วนะครับ ฝนมันก็เยอะนะครับ ตกตลอดแดดไม่มีเลยนะครับทำให้เชื้อรามันแพร่กระจายได้เร็วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องควบคุมนะครับ คือประมาณว่าไตโคเดอร์มาเนี่ยมันไม่สามารถ คุมเชื้อร้ายได้นะครับ คือเชื้อร้ายมันเยอะกว่าไตโคเดอร์มาแล้วนั่นเองนะครับ คือเราก็ต้องหาวิธีนะครับ คือทางที่ดีจริง ๆ แล้วอ่ะคือไตโคเดอร์มาผม แนะนำเลยว่าควร กระจายเขานะครับ คือบางอย่างผมเองเนี่ยส่วนมากอะผมจะใส่แค่บริเวณรอบๆโคนนะ คือ รากอะที่เขาดูดเชื้อรามามันอยู่ไกลกว่านั้นแล้วนะครับ มันอยู่ปลายทรงพุ่มและรากคือมันจะอยู่เลยทรงพุ่มมานิดหน่อยแล้วนะครับ คือปลายรากเขานะ คือไตโคเดอร์มาคือเราต้องใส่ให้มัน ครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยว ครั้งหน้าเนี่ยผมก็จะ ทำใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าวิธีการใส่แบบเดิมเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้ว ผมอาจจะต้องเอาไตโคเดอร์มามาผสมน้ำนะครับ แล้วก็ฉีด ให้ทั่วโคกเลยนะครับ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ คือให้เขามีเชื้อไตโคเดอร์มาให้เขามีอยู่ทั่วโคกของเราเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไตโคเดอร์มาเนี่ย มันตายเร็วนะครับ มันตายเร็วถ้าเขาไม่มีอาหารนะ เพราะฉะนั้นก็ ควรที่จะมีหญ้านะครับ มีหญ้าในโคกอ่ะควรที่จะมีหญ้าเพื่อที่จะพรางแสงให้กับตัวเชื้อราไตโคเดอร์มาตัวนี้ด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าแบบของผมเลยเนี่ยไตโคเดอร์มามันก็อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ มันจะอาจจะอยู่ได้ไม่นานมันก็จะตายไปนะครับ เพราะฉะนั้น ควรที่จะไว้หญ้านะไว้หญ้าบ้างนะครับ ไว้หญ้าบนโคกเนี่ยบริเวณโคกเนี่ยควรจะไว้หญ้าบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้ไอเชื้อราไตโคเดอร์มาเนี่ยมันไป มีที่เอบมีที่ซ่อนนะครับ มีที่อยู่ ให้เขาด้วยนะ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ